เออ เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเขาเขาคงจะเข้ามาคุยนะครับซึ่งเราก็พร้อมซึ่งจริงๆเราก็ อยู่ในวงการสื่อสารด้วยกันมาเป็นสิบ สิบปีครับไม่ได้มีอะไรบาดหมางกันเป็นพันธมิตรเคยร่วมงานกันมานะครับเพราะฉะนั้นเรียนได้เลยครับว่าเราพร้อมที่จะคุยเจรจากับ ทรู นะครับขออนุญาตคุยพูดถึงพาดพิงนิดนึงนะครับคือผมผมคิดว่าประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับ ประการที่หนึ่ง ลักษณะการ เชื่อมต่อเพื่อแพร่ภาพของเรา ชัดเจนและพร้อมอยู่แล้ว Monomax ก็ไม่ใช่ผู้เล่นรายใหม่นะครับปกติก็มีลูกค้าอยู่แล้วล้านหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับ Monomax ก็มีลักษณะเป็นธุรกิจสตรีมมิ่งที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถรองรับลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ความง่ายในการ รับชมนะครับลูกค้าสามารถโหลดแอปผ่าน iOS ผ่าน Android นะครับแล้วก็ผ่าน Android ที วี ได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องรับการติดตั้งของกล่องหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า switching หรือการเปลี่ยนมาดูเนี่ยไม่ไม่ไม่ยากเลยนะครับโดยเฉพาะกับลูกค้าปัจจุบันซึ่งคุ้นเคยอยู่แล้วกับการใช้สตรีมมิ่งใช้ YouTube ต่างๆ Netflix นะครับนั้นเรามั่นใจครับว่าว่าลักษณะของการ switching เมื่อเทียบกับยุคสมัยนั้นซึ่งเทคโนโลยียังเป็นเคเบิลแล้วก็เน้นกล่องเป็นหลักเนี่ยต่างกันมากนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ